ครับผมอาร์ตจาก Flinstone นะครับ วันนี้มี X หก นะครับของพี่ป๊อกเนี่ยเป็นลูกค้าเก่านะครับ มาทำ part รัดดีไซน์รอบคันกับเรา แล้วก็เพิ่มล้อฟอสไปวันนี้ครับมาติดตั้งเจ้าท่อ Usus Performance เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวท่อตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบวาล์วนะครับผมแล้วก็มีรีโมทแยกให้ แล้วก็ในส่วนของตัว downpipe เนี่ยจริงๆก็สามารถเพิ่ม option ที่เป็นแบบ full system นะครับแต่ว่าพี่ป๊อกตอนนี้เลือกเป็น cat back ก่อนนะครับในอนาคตถ้าเกิดว่าเสียงดังไม่พอเนี่ยสามารถเข้ามาเพิ่มได้ ตัวนี้ก็เป็นท่อตรงรุ่นนะครับ ใครใช้ X หก หรือว่า X ห้า เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรหัส สี่สิบ ไอ หรือว่า ห้าสิบ อี สี่สิบ อี นะครับผม สามารถเข้ามาติดตั้งท่อตัวนี้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม แล้วก็มีท่อสำหรับรุ่นอื่นๆด้วย เดี๋ยววันนี้พามาดูว่าเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ